จ้างพยาบาล <laughs> บ่ได้จ้างช่าง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ มื้อนี้อลังการงานสร้าง ใส่ผู้ใหญ่บ้านมาเฮ็ดหยังให้บุนี่พี่น้องเบิ่ง
ใส่ก็บ่ใส่คนธรรมดาเว้ย
ใส่ก็บ่ได้ใส่คนธรรมดา ใส่ผู้ใหญ่บ้าน หลังจากผลงานเมื่อคืนเนาะ
เอาด้วยก่อนบ่
ผลงานเมื่อคืนนี่ มันได้พังเบิด
โอ้ คือดีแต่ว่า
ก็เลยได้มาเฮ็ดใหม่
คือเอิ้นมาเฮ็ดอีกแนวหนึ่ง คือให้มาเฮ็ดอีกแนวหนึ่งสิ 12 เก้าอี้มันบ่นี่
มัน
รับประกันว่า
คือบ่เอาไกลหน้าต่างไปแน่
เดี๋ยวนะครับ อันนี้การะดับไว้ซื่อ
นายช่างกิตติมศักดิ์เด้อพี่น้อง
บ่เป็นสองปลาลุ่มบ่
เอาสวรรค์ไปไว้ใส่บ่
พ่อใหญ่นี่ก็ยากแต่นำสวรรค์เอ้า
โอ้ย
เจ้าของของทักทายหน่อย
โอ้ย เหี้ย
บอกให้ทักทายมีแต่โอยกับโอย
จักจ่มหยังวะติ
เราส่งยากยากพี่น้อง
เอาพี่น้องพ้อกันสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันยามสวยๆ ยามง่ายตาเหลียก
ง่ายตาเหลียก
บ่ง่ายแล้วมันบ่ายแล้วตัวนี้
เจ้าใส่ผู้ใหญ่บ้านมาเฮ็ดหยังเนี่ย
ห้วย เพิ่นมาพ้อพอดี เหตุการณ์พอดี
บ่ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องดูแลลูกบ้านตัว
เจ้าแม่นเอิ้นตัวมาได้เนาะเจ้าเนาะ ปานนั้นว่ามาเจาะหูไฟ
เออ
เจาะได้ซุอย่าง ก็คิดว่าสิเจาะได้ซุอย่างบ่ ก็เลยใส่
เออ
โอ้ คนนี้ก็เลยเนาะ
เอาผู้มีฝีมือกว่ากันแน่เนาะ
ก็ธรรมดา ก็พอเฮ็ดได้อยู่แล้วพ่อเอ้ย
เออ
เพราะว่าอยู่บ้านก็เจาะประจำอยู่
ก็สิไคกว่ายายแหลมอยู่ตัว
โอ้ ตาผู้เฒ่ากับตาผู้หนุ่มมันก็อยู่ในความต่างแหละ เอามาเยียกบาทนี่ เล่าว่าหั่น
เออ ฮะ
เอามาเยียกบาทนี่
ลาว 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 ผ้าม่าน พุ้น พุ้น มันถึงอยู่แล้วล่ะ มันไกลไกลอยู่แล้ว
เบิ่งระดับ ให้หมู่เจ้าเบิ่งระดับด้วยสายตาผมกาให้แล้ว โดยประมาณอยู่ระดับนี้
โอเค โอเค
พอได้บ่
ได้ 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 ระดับนี้ โอเค ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
พอดีพองามบ่
พอดีละ
อันนี้ก็สิยิงเลยเด้บัดนี้
ยิงเลย ยิงเลย
มันวิดผ้าบ่ล่ะ
วิด ผ้าม่านบักยาวหนึ่ง เอาสว่านส่งผู้ใหญ่บ้านไว้พอ
โอ้ย ของใหม่เลยนี่
เดี๋ยวแป๊บเดียว มันต้องอยู่ร่องใน มันจังสิบ่น่าเกลียด แป๊บเดียวนะ เข้าใจละ
คือบ่ห่างกว่านั้นมาทางพี่แหม
บ่ห่างห่างบ่ได้มันระยะบ่ได้มันจังเสี่ยงตัวนี้นำ
เพื่อผ่าสิ
ฮะ เพื่อนเด้ บ่ต้องเพื่อ โอเค ตัวเห็นว่าจับ เดี๋ยวเด้อ
ล็อกหน้าต่างล็อก
เอามันล็อกทางใด
ก็ล็อกอันนั้นล่ะ ว่างหันดึงไป ดึงลงมาไหม บ่ดึงตัวนั้นไหม ตัวแพแหว่เมื่อคืนนี่
นี่บ่
กดลงมาหาเจ้าของ
อันนี้คือล็อกเข้าใจแล้ว อันนี้คืออันนี้กดลงมาแล้ว
จ้า
มันต้องโอ้ย ไปย้อนข่อยฮ้อนแล้วเนาะ สิบ่ไงใช่นั่นสิบ่เอาแนวมาลอง
ไปเฮ็ดโลดฉันสิอันนี้ดอก มันได้เจาะเลิกอยู่บ่ บ่ต้องบ่ได้เลิกปานนั้นดอก มันสิทะลุเด้
มันบ่เป็นหยังดอกมัน
มันบ่แม่นบ่ ตะวันแม่
เห็นอยู่อันนั้นมันอาจสิโดนหมอง มันตัน
ในละอันนี้มันพอ
โอ้ยไงดีเจ้า
เดี๋ยวฉันสิเมียนดอก ใส่อันนี้มันอยู่นี่เด้
ดีกว่ามันฝุ่น
สิกวดอยู่สิเมียนเฮียนใหม่อยู่ ใส่อันนี้มันเด้
เอาปลุกมาปลุกมานี่ปลุกปลุก
ปลุกมัน
เอาค้อนมาพอ มันต้องเอาสว่านอีกตัวหนึงมานี่มันจึงสิ
เมื่อคืนลืมลูกกุญแจพ่อใหญ่ลืมลูกกุญแจ ได้งัดหน้าต่าง
แม่มันเงี้ยทั้งคุณแล้วพอแม่มันไปเอาหลอด
ได้งัดหน้าต่างผ้าม่านเลยขาดออก
ใส่บัตรคือบ่เห็น
มันอยู่ทางในหรือทางนอก มันหล่นทางในหรือทางนอก
ข้างนอกกันละบักเหลี่ยมๆกิ้งโคโลไปบัดนี้จังผู้เฒ่าเห็นหาบัด
บักแค่ไหนบักแค่ไหน
บักโคโลละ
ตกลงก็บ่เห็นได้บัด
มันยังสิได้ตกไปฝุ่นเดี๋ยวคือสิได้เบิ่งตาราง
เดี๋ยวไปหาให้ซั่นโอ้ยมือก็ได้เนาะ มันจริงเด้
นี่เลย
มันจริงมันจริงได้ยินเสียงลุกลิกลุกลิก
หาบ่เห็นหมดเนี่ย หาอุปกรณ์ หาไขควงบ่ทันมี
โอ้ย
พ่อใหญ่บ่แม่นผ้าเช็ดตีนเด้
เอาแบตเบิดพลังงานแล้ว
เนี่ย
โอ้ย
เอาจังว่ามันเบิดแบต
คือเจ้าของเนาะ แบตก็สิเบิดไปนา
ไปสิตายแล้วคนก็ได้
เบิดไปนาติพลังงาน
หมดแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อยได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยปวดเนาะ
จุกจุกจิกจิกแค่เมื่อยแห้ง
เฮ็ดมือเบิดมือบ่เมื่อยเด้
โอ้
บ่เมื่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆไปเมื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อย
คันเฮ็ดแนวมื้อนี้เมื่อยหลายติ
ๆคันเป็นยุงๆหัวใจแล้วเมื่อยโลด
เออ
เป็นทอดเนี่ยเหยียบโทรศัพท์แล้วนั่น
เห็นอยู่ บ่ปงมันสิไหม้หม้อเด้ เอากิ่งมันยิงเลยก็ได้มันบ่เห็น ปั๊บ จวด
โอ้โห
มันอันใหญ่ มันอัน บ่ มันอันยาว มันเลยลงกด
บ่ปานใดก็ได้ดอก
เออ พอแล้ว พอแล้ว จ้ะ อีกหนึ่งโต พอดีเนาะ
ฮะ
ได้โอกาสเนาะ <laughs> เจ้า สองต้นเลย มันขันบ่เนี่ย
มันก็สิไข้กว่ากันนิดเนาะ
ไม่อยู่ เอามายังบ่คุยเลย
ใช่
บ่คุยเลยเจ้าของนั่นล่ะ
นี่เลยบ่คุย
เอาไปแล้วขาหนึ่ง
คือบ่เจาะเทื่อเดียวเนาะ เปลี่ยนเทื่อเดียวก็บ่
บ่เป็นหยังดอก มันเปลี่ยนบ่ยากดอก
นี่น้ำกินไป
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนดูก่อนนี่ นี่แล้วเอาแนวมาห้องนี่มาสิยิงให้ สิมันจังสิบ่ฝุ่นนี่เจ้า
บ่ ฉันสิเก็บกวาดออก เก็บกวาดใหม่อยู่ เฮ็ดโลด เฮ็ดโลด ฉันสิม้างเฮือนอยู่
โอ้
ม้างห้องอยู่
ปาด ถึงกับม้างเฮือนเลยติ เฮ็ดส่ำนี้ถึงกับม้างเฮือนเลยติ
สิทำความสะอาดอยู่
โอ้ ปวดจัง
มันสิซี่ได้บ่บ้านฟัง
เอามาให้พอ
เอาหยังอะ
ได้แล้วละ เอาเดี๋ยว
อันไขควงสิมันซี่ได้บ่เนี่ย
ซี่หยัง
ซี่ปูน
บ่แล้ว
โอ้ย เจ้าเขาบอกอะไรเนาะ ถ้าดอกจอบปูนแท้ๆ ยังจอบบ่ได้
อืม
ยังได้สิกะลาบ่นั่น
มันคนละอันเนาะ ไขควงแหม
คันซี่อันนี้ได้ก็จะไปซี่ห้องไฟหมดแล้ว
เหยียบโทรศัพท์เด้อ
ต้องซื้อสวรรค์ตัว
นายช่างกิตติมศักดิ์พี่น้องมื้อนี้ ถือโอกาสใส่ผู้ใหญ่บ้านเลยมื้อนี้
มาครับ
หลังจากเมื่อคืนลืมกุญแจ
แผนกเจาะ เมื่อคืนก็มานั่งเบิ่งนำเกือบยากฮอดผู้ใหญ่บ้าน ไปรับไอ้ลูกชายไปรับเอนจิเนียร์กาด
แล้วดอกปะนานั่งหน้ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไขควง เดี๋ยวจะไขออก ยากนำกระดาษเหลี่ยมบ่แล้วก็ยากนำเจาะฮูนี่อีกจักหน่อยก็จะไปยากนำเจาะฮูไฟเด้อบัดแม่นบ่
เราก็สิได้ล้างจวด
นั่นเจ้าเนาะได้ใส่ผู้ใหญ่บ้านเนาะเจ้า
เว้าเรื่องอันจวดน่ะถืกใจคัก
คือบ่ใส่ผู้ใหญ่ลี
บ่ทันเห็นหน้ากันอยู่ตื่นขึ้น
โอ้ย จังนั้นก็เล็กขาดค่าอีก
บ่แม่นฮู้หยังก่อ ฮู้กะก่อนกะก็งูกินปลา เดี๋ยว เอาเจ้าถือไว้ก่อน ผมเอาบุกก่อนก็ได้ เอาไว้ บุกขวานวางกันวางไว้ก่อนว่าเอามาไหม ขวานสีเดียว สร้างจำเป็น ก็เคยเฮ็ดอยู่ดอก แต่ว่าก็บ่ถึงกับคล่อง 100% ก็ได้อยู่ ทำงานทำน้อยๆ เสียอีกคือกุญแจซะล่ะ เอา
ยังอีกบ่
ตกซ้ำนี่ก็สิเสียติ
อีหยังอีกล่ะ
เอาอีกแล้ว พ่อใหญ่แหลม พวกเจ้าละมันยังมีหน่อยอยู่ เอา
หลุดอีกแล้ว
จักสร้างยัง
นั่นๆๆๆ
เดี๋ยวถือไว้ก่อนเอาสิ ผมเห็น ใช่ละอีกอันหนึ่งนี่เหนียว
เนี่ย ตกจักเหรียญ ตกเหรียญเดียวเด้ล่ะ
มันจะมีอันน้อยๆ กลมๆ เป็นขาวๆ เหรียญตัวรอง
มันมีจักเหรียญ
เดี๋ยว นั่นล่ะเหรียญนั่นเหรียญอยู่
เจ็บซี่เจ้าของนั่น
โอ้ย
ก็แม่นหันใส่ท้องเจ้าของเนาะ
บอกว่าหาจาดแล้วพ่อใหญ่นี่แหม โอ้ย ผู้เฮ็ดก็เลยสิ มันบ่คือสีหูของไฟเด้ มันอาจสิยากสิง่ายก็ได้ ข้างซ้าย
ผู้ใหญ่บ้านทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกบ้าน มันสิหมุนบ่ล่ะ
โอเคครับ มา ได้ละ อีกหนึ่งตัวพ่อใหญ่ เอาค้อนมาค้อน เราถืออันนี้
ให้ไปกดใส่เจ้าของอีกซะ
กดโลด เห็นว่าม่วน พ่อใหญ่
อ้าว พี่น้องเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านสายจวด
มา
แม่นอวยอีกไล่
ถือว่า
แม่น แม่น
โอ้ ผ้าม่านลายบานเดียวอะ มันระดับเดียวกันบ่ สายตา
บ่ เอียงหน่อยหนึ่ง
เอ้า ข่อยคือว่าระดับดีอยู่ <laughs> 12 เซนเงิน แสดงว่า เดี๋ยวเด้อ มันลงมา
แล้วพอว่าให้มันความพี่ไข่นี่ตัวนี้
โอ้ แสดงว่าพี่สิได้ยิงดูแต่
มันอยู่พอดีกับผ้าแล้ว มันผ้ามัน
ผ้ามันกว้างกว่า
ผ้ามันกว้างกว่า
กว่าหน้าต่าง
พ่อว่าอย่าเอาเคยเฮ็ดเสมอว่ะ
โอ้ กับผ้า ใช่แล้ว ผ้ามันพอดีอยู่
พี่พ่อ
ผ้ามันกว้างกว่าหน้าต่าง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้
เอาแล้วแล้ว
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
แล้วแล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านสายจวด
โอเคครับ
ที่มาเฮ็ด
ยับหน่อยหนึ่ง
ผ้าม่านหน้าต่างให้ ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่บ้าน พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ